นี่อ๋อรุ่นเจริญพรสาม เป็นเนื้ออะไรนี่
ทองแดงลมดำ
ทองแดงลมดำขอบจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่บูชาเท่าไหร่
เท่ากันครับ
เท่ากัน
สามเฮ้ยสี่ร้อยรวมส่ง
อ๋อสี่ร้อยรวมส่ง นี่ล่ะนี่ก็
สามร้อยรวมส่ง
อ๋อสามร้อยรวมอันนี้สี่ร้อยใช่ไหมสองอย่างนี้ สองเหรียญนี้
เจริญพร สองเหรียญ
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่เครื่องประดับเงินแท้สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆพร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณเพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่มคิดถึงแบทเทิลไทยน้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน
amulet twenty four dot com แหล่งรวมวัตถุมงคล พระเครื่อง พระเครื่องใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการเช่าบูชาออนไลน์ ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ชำระเงินและรับบูชาได้ที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
แล้วก็มาต่อคลิปที่สองนะครับสำหรับวัตถุมงคลของพี่พันธ์นะครับ นี่เป็นหลวงปู่อะไรครับ
หลวงปู่ศูนย์จันทวันโน
อยู่ที่ไหนหลวงปู่ศูนย์
อยู่สกลครับวัดป่าอิสระธรรม
อยู่สกลนครนะครับอู้สวย
เจ้าสัว
วัดป่าอิสระธรรม
รุ่นเจ้าสัว สองเนื้อเจ้าสัว
รุ่นเจ้าสัว หลวงปู่นี้ยังอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่
อ๋อ
เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองแดง เนื้อทองฝาบาทหน้ากากอัลปาก้า
อืม นี่บูชาเท่าไหร่เนี่ยรุ่นนี้
ปู่ศูนย์ สี่ร้อยรวมส่งครับ
สี่ร้อยเหรียญละสี่ร้อย
กันละสี่ร้อยรวมส่ง
รวมส่ง รุ่นเจ้าสัว
เจ้าสัวออกปีหกห้า
อืม แล้วนั่นล่ะ
รุ่นรวยรับทรัพย์
รวยรับทรัพย์
อันนี้สวย
เหมือนกันเหรอหลวงปู่
หลวงปู่ศูนย์
หลวงปู่ศูนย์รุ่นรวยรับทรัพย์
ข้างหลังเป็นพระพิฆเนศ สวยมาก
อ๋อนั่นหลังเป็นพระพิฆเนศ
เนื้อชนวนหน้ากากทองทิพย์
อืมนี่เท่าไหร่บูชานี่
สี่ร้อยรวมส่งครับ
สี่ร้อยรวมส่ง
ต่อไปรวยตลอด
รุ่นรวยตลอด
รวยตลอดต่อเก้ารอบ
อ่ะ
ต่อเก้ารอบ
อ๋อต่อเก้านี่รอบเลขเก้ารอบ รุ่นรวยตลอดเหรอ
รวยตลอด
ด้านหลังก็เป็นยันนะครับ นี่เท่าไหร่นี่
สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยเหมือนกันรวมส่งนะครับเหรียญสวยมาก
เหรียญอายุยืน
อายุยืน เป็นเนื้อทองแดงเหรอ
เนื้อทองแดงลมดำ
เนื้อทองแดงลมดำนะครับ นี่เท่าไหร่เหมือนกันมั้ย
เหมือนกันครับ
อ๋อเอาสี่ร้อยนะครับนี่สี่ร้อยรวมส่งเลยนะครับ
พยัคฆ์นำโชค
พยัคฆ์นำโชค นี่เป็นเนื้อทองเหลืองเหรอ
เนื้อชนวน
เนื้อชนวน ข้างหลังเป็นพระปิดตานะครับ นี่เท่าไหร่ครับนี่
สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่งนะครับ สี่ร้อยรวมส่ง นี่ก็สวยนะครับ
ต่อไปอธิษฐานบันดาลโชค
อธิษฐานบันดาลโชค
ปี
ส่วนมากเหรียญนี่ปีอะไรเนี่ย
ปีหกสี่
ปีหกสี่ใช่ไหม นี่ก็สี่ร้อยเหมือนกันเหรอสี่ร้อย
แปดร้อยครับรุ่นนี้
อ๋อนี่แปดร้อย
แปดร้อยรวมส่ง
อ่ะทำไมรุ่นนี้ รุ่นนี้สูงกว่า
แปดร้อยรวมส่งครับ
อ๋อรุ่นนี้ราคาสูงกว่า
ครับรุ่นท็อป
รุ่นอะไร
รุ่นอธิษฐานบันดาลโชค
อธิษฐานบันดาลโชค แปดร้อยรวมส่ง ถ้ารุ่นนี้ก็สี่ร้อยรวมส่งนะครับแต่เฉพาะรุ่นนี้แปดร้อยรวมส่ง
ต่อไป อายุวัฒนมงคล
รุ่นอายุวัฒนมงคล
เนื้อชนวน
อืม
รุ่นนี้เนื้อชนวนเต็มเลยนะครับเอ
มีเยอะเหรอ
มีชนวนเยอะมาร่วมพิธีเทศ
อ๋อมีชนวนเยอะ
สอง
มีมีกี่เหรียญมีสองเหรียญ
สองเหรียญ สองเหรียญ
นี่เท่าไหร่นี่
สี่ร้อยรวมส่งครับ
สี่ร้อยรวมส่ง เหรียญออกรูปเหมือนรูปไข่อะ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นอย่างนี้ครับเป็นเหมือนอัฐบริขาร
คล้ายหลวงปู่ฝั้นรุ่นเก้า
อืมนี่เหรออ๋อทำพิมพ์คล้ายๆกันเนาะ
ทำพิมพ์ล้อ
นี่ก็สี่ร้อยรวมส่งเหรอ
สี่ร้อยรวมส่ง เอาไปบูชาครูมีสองเนื้อ
บูชาครู
ทองแดงลมดำกับอัปปาก้า
ไอ้ทำเป็นเหมือนเสมาวะเนี่ย
เหมือนเสมา
เขาเรียก
บูชาครูเสมาบูชาครู
นี่เท่าไหร่เนี่ย
เหมือนกันครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่งแล้วครับ
นิรันตรายกันภัยหลวงปู่ศูนย์
นิรันตรายกันภัยหลวงปู่ศูนย์
ลมดำสอดไส้ทองทิพย์
นี่ราคาสูงไหมเนี่ยอ๋อหน้าหลังเขาจะทำเป็นเหมือนนั่งอยู่เลยนี่
หน้าหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
สี่ร้อยรวมส่งเหมือนกันครับ
สี่ร้อยรวมส่งเหมือนกันเหรอรุ่นนี้
ครับ
โอ้ก็จะมีราคาสูงแค่รุ่นนี้เหรอ
ศูนย์รวมโชค
ศูนย์รวมโชค
รุ่นนี้น่าใช้ชนวนพระเก่าศักดิ์สิทธิ์มาหล่อเป็น
เขาอยู่จังหวัดอะไรนะเนี่ย
สกลนครครับหลวงปู่ศูนย์วัดป่าอิสระธรรม
สกลนครโอ้ยน่าไป น่าไปเถอะ
วัดป่าอิสระธรรม
นี่ก็สี่ร้อยรวมส่ง
ร้อยรวมส่ง
ออกเหรียญสวย
เหรียญรูปไข่สมโภชอุโบสถฉลองซุ้มประตูหลวงปู่ศูนย์ปีหกหก อันนี้เพิ่งออก
นี่ล่าสุดเหรอ
ล่าสุด
ล่าสุดนะครับ
มีสองเหรียญ
ล่าสุดนี้สองเหรียญเป็น เป็นเนื้ออะไรเนี่ย
งัดเอทองพระบาท
ทองฝาบาท นี่ก็สี่ร้อยรวมส่งเหรอ
ร้อยรวมส่ง
นี่ล่าสุดใช่ไหม
ล่าสุด
โอ้นี่สวย
สยบเสือสองพยัคฆ์
นี่นั่งเสือเลยนั่งเสือ
เสริมหนึ่ง
รุ่นนี้ นี่เท่าไหร่นี่
อันนี้พันเอ็ด
นี่พันเหรอ
พันเอ็ด
หนึ่งพันหนึ่งร้อยนี่นะ รวมส่ง
รวมส่ง
ทำไมรุ่นนี้ไอ
รุ่นรุ่นท็อปสุด
อ๋อ รุ่นท็อป รุ่นคนนิยม
รุ่นคนนิยมพุทธคุณ
ทางมหาอำนาจเลยนี่นั่งเสือนี่
มหาอำนาจนั่งเสือเมตตามหาอำนาจ พระอาจารย์ฟั่น
นี่เหรอ พิมพ์ล้อพระอาจารย์ฟันเออทำเหมือนนะ
หลวงปู่ หลวงปู่ศูนย์ปลุกเสก
หลวงปู่ศูนย์ปลุกเสก
หลวงปู่ศูนย์จันทวันโนเป็นรูป
อ๋อแต่เป็นรูปรูปนี่ของใครรูป
หลวงปู่ฟั่น
รูปเป็นหลวงปู่ฟันเลยใช่ไหม หลวงปู่ศูนย์ปลุกเสก นี่เท่าไหร่เนี่ย
เท่ากันครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่ง
สยบสองพยัคฆ์รุ่นหนึ่งเป็นเนื้อผง
อ๋อ เป็นพระผงเหรอ
พระผง
อืม เป็นพระผง โอ้ กี่ชั้นนี่
พระผงคล้ายๆหลวงพ่อศูนย์ปลุกเสก
พระผงพระผงนี่ก็หลวงพ่อพ่อศูนย์เหรอ อืม
สยบเสือสองเนื้อผง
นี่ เท่าไหร่นี่บูชานี่สมเด็จ
สมเด็จ เท่ากันครับสี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อย รวมส่งแล้วครับ
พยัคฆ์มหาลาภหลวงปู่ศูนย์
ยักษ์มหาราบหลวงปู่ศูนย์นะครับ นี่ เป็นเนื้อผง
เนื้อผง
เนื้อผงนี้เท่าไหร่เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
อ๋อ
วัฒน
สรุปวัตถุมงคลหลวงปู่ศูนย์ก็ นี้สี่ร้อย สี่ร้อยรวมส่งนะครับ ส่วนเหรียญนี้จะมี อ๋อ สองเหรียญนี้ใช่ไหมสองเหรียญจะมีราคาหน่อยนะครับ อันนี้แปดร้อยรวมส่งนะครับ รุ่นเขาเรียกว่ารุ่นท็อป รุ่นที่คนกำลัง
อธิษฐานบันดาลโชค
อืม แล้วก็ ที่นั่งอยู่บนเสือนี่
สยบ สยบ
หนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะครับ
สองพยัคฆ์รุด
อันนี้แปดร้อยรวมส่งนะครับ นี่เป็นหลวงพ่อทองเหรอ
หลวงพ่อทองครับ
หลวงพ่อทอง
หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
อ๋อ หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่
ลูกลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ
อืม ไหนมีรุ่นไหนบ้าง
เจริญพรสาม เนื้อทองแดงผิวไฟ
หลวงพ่อทอง นี่อะไรดำๆตรงนี้
ดำดำเก่าเก็บ
อ๋อก็เก็บนึกว่าเขาทำไหมนี่ นี่เท่าไหร่นี่
เหรียญละสามร้อยครับ
สามร้อยรวมส่งป่ะ
สามร้อยรวมส่งรวมส่ง
สามร้อยรวมส่งเลยนะ
กายเทพ
นี่กายเทพ
กายเทพรุ่นหนึ่งมีสามเนื้อ
รุ่นหนึ่งนี่ก็ราคาเดียวกันเหรอ
ราเดียวกันครับ
สามร้อยรวมส่งนะนี่
กายเทพมีสามเนื้อ
ของ
หลวงพ่อทองสุทธสีโล
หลวงพ่อทองนะครับ หลวงพ่อทองนี่มีมี เหรียญละสามร้อยรวมส่งนะครับ มีกล่องด้วยนะเพื่อนมีกล่องด้วย หลวงพ่อทอง
พยัคฆ์สอง
พยัคฆ์สอง โอ้นี่ทำเป็นเหมือนเสเสมาเลยนะนี่สวย
เสือสอง พยัคฆ์สถานปัตภีสองเสือคาบดาบเสือคาบดาบ
นี่สาม สามเสือคาบดาบโอ้นี่เสือคาบดาบตรงนี้
สามร้อย
นี่เท่าไหร่นี่ก็สามร้อยหรอ
สามร้อยรวมส่ง
เนี่ยตรงนี้สามร้อยเลยนะครับ สามร้อยรวมส่ง
รุ่นปฏิหาร
รุ่นปฏิหาร นี่หลวงพ่อทองล้วนๆใช่ไหม
หลวงพ่อทองล้วนๆวันนี้
โอ้รุ่นปฏิหารนะครับ
ปฏิหาร อี โอ ดี
เหรียญเหมือนกันเหรอเนี่ย
เนี่ยมันกันเนื้อ
อ๋อ
ทองฝาบาท
เนื้อทองฝาบาท สามร้อยเหมือนกันมั้ยเนี่ย
สามร้อย
สามร้อยรวมส่งนะครับ
ชนวน
อ๋อเนื้อไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันชนวนผิวลง
อ๋อนี่มันคนละคนละรุ่นเหรอ
คนละพิมพ์มันมีหลายพิมพ์
อ๋อคนละพิมพ์แต่ว่าเป็นชื่อรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
ปาฏิหาริย์สองครบรอบ
สัตตะ
ครบหกรอบอ๋อ
ครบหกรอบหลวงพ่อทอง
จะมีเนื้อเป็นแบบเหรียญเสมา รูปไข่นี่ อ๋อโอ้สีนี้สวย
เสมา
สีนี้สีนี้เหมือนทองเลย
ทองสัตตะ
<laughs> สีนี้เหมือนทองเลยถ้าไปเลี่ยมก็ สวย
สามร้อยรวมส่งปฏิหาร
เนี่ยพวกนี้สามร้อยรวมส่งหมดเลยเหรียญหลวงพ่อทอง รุ่น
ปฏิหาร อี โอ ดี
ปาฏิหาริย์สอง ครบหกรอบหลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่
ปฏิหารหนึ่ง
ไหนนั่นคนละอย่างเหรอ
รุ่นแรกปฏิหารรุ่นแรก
อ๋อนี่ อ๋อนี่รุ่นแรก
ทองแดงผิวไฟเสมาทองแดงผิวไฟ
นี่รุ่นแรก อ๋อกล่องมันจะ
ปฏิหารรุ่นแรก
กล่องนี่ปาฏิหาริย์รุ่นแรกแล้วก็ปาฏิหาริย์รุ่นสอง รุ่นแรกนี่เท่าไหร่แพงกว่าปะ
รุ่นแรกปฏิหารรุ่นแรกนี่แปดร้อยครับ
แปดร้อยอ๋อราคาสูงกว่านะครับ
นิยมพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยมใช่ไหม นี่อ๋อรุ่นเจริญพรสาม เป็นเนื้ออะไรนี่
ทองแดงลมดำ
ทองแดงลมดำขอบจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ นี่บูชาเท่าไหร่
เท่ากันครับ
เท่ากัน
สามเฮ้ยสี่ร้อยรวมส่ง
อ๋อสี่ร้อยรวมส่ง นี่ล่ะนี่ก็
สามร้อยรวมส่ง
อ๋อสามร้อยรวมอันนี้สี่ร้อยใช่ไหมสองอย่างนี้ สองเหรียญนี้
เจริญพร สองเหรียญนี่ ที่แรกครับ นี่บอกที่แรก นี่
อ๋อนี่
เจริญพรสาม
นี่สามเหรียญนี้สี่ร้อยรวมส่ง
นี่สามเหรียญ
อืมสี่ร้อยรวมส่งนี้สามสามร้อยนะครับ
โอ้เหลืออีกเหลืออีกเจริญพรสามยังหลายอยู่ตอน
เจริญพรสามมีเยอะ
อันนี้เนื้อทองแดงเถื่อน
โอ้
อันนี้เนื้อ ทองทิพย์
นี่เนื้อทองแดงเหรอ
ทองแดงเถื่อนทองแดงเก่าทองแดงโบราณ
ทองแดงเถื่อน อ๋อ
นี่ก็ ชนวนผิวลง
นี่ราคาส่งเท่าไหร่นี่สามเหรียญนี้
สามเหรียญในปฏิหารเนี่ยสี่ร้อย
นี่เหรอ
อ่าปฏิหารเนี่ย
นี่พวกนี้สี่ร้อย
ปฏิหาร
นี่ครับสี่ร้อยนะครับ ส่วนด้านบนนี้สาม สามร้อยนะครับ ด้านบนนี้สามร้อย
เอโอดี
เฉพาะตรงนี้สี่ร้อย
เอโอดี
ใครชอบรุ่นไหนก็ทักมานะครับ
กายเทพ
นี่นี่รุ่นอะไรนะครับ
สร้างบารมี
สร้างบารมี
หกเก้า
สร้างบารมีหกเก้านะครับ
สมัยหลวงพ่ออายุหกสิบเก้า
อันนี้ อ๋อนี่เท่าไหร่นี่
สี่ร้อยห้าสิบ
สร้างบารมีหกเก้า สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับหลวงพ่อทอง
เมตตาก็สี่ร้อยห้าสิบรุ่นเมตตาก็สี่ร้อยห้าสิบ
แล้วนี่ละรุ่นนี้ สี่ร้อยห้าสิบ
พร้อมรอยจาน
พร้อมรอยจานนะครับรอยจานจะอยู่ตรงนี้แล้วครับอยู่ตรงนี้
รอยจานแท้ๆหลวงพ่อทองเลยครับ
แล้วนี่ละรุ่นนี้ ลงยานี่
สามร้อยรวมส่ง
ลงยานี่สามร้อยเองเหรอ
อืมพยัคฆ์
สามร้อยรวมส่งนะครับ
เศรษฐีหน้าใหญ่
เศรษ
ครบหกรอบเจ็ดสิบสองปีหลวงพ่อทอง
เศรษฐีหน้าใหญ่รุ่นนี้เหรอ
ใช่
นี่รุ่นนี้เศรษฐีหน้าใหญ่ แล้วก็มี
ต่อไปเสมา
อ๋อเหรียญเสมา
ทองสิบทิศ
เหรียญเสมาทอง
ลงยาปากก้าลงยา
สิบทิศ นี่เท่าไหร่รวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่ง
รุ่นสารพัดดี
หลวงพ่อทองนะครับ
อาปากก้าลงยาสวยงามมากเสมาแล้วนี้
อื ม
สารพัดดี
นี่เป็นเนื้ออัปปากานะครับ หลวงพ่อทองนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ก็สี่ร้อยรวมส่งเหรอ
สี่ร้อยรวมส่ง อันนี้ปั๊มเหรียญปั๊มหกห้า ปั๊มเหมือน
รูปหล่อ
เหรียญปั๊มเหมือน
เอ้ามันว่ารูปหล่อ
ใช่รูปหล่อเหรียญปั๊มครับ
ไหนเหรียญปั๊มนี่เป็นหล่อนะ
หกห้า ปั๊ม
อ๋อปั๊มอ๋อข้างๆจะทำเป็นเหมือนอ๋อ
ข้าง ปั๊มรุ่นแรก
ปั๊มรุ่นแรก
ปีหกห้า
นี่เท่าไหร่เนี่ย
นี่ สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เป็น รูปหล่อปั๊ม
หลวงพ่อทอง
นาคปกจิ๋วหลวงพ่อทองโอเล็กจริงๆเนี่ยนิดเดียว เท่าไหร่ล่ะนี่นาคปก
ปกเหรียญละสองร้อยรวมส่ง
เหรียญละสองร้อยอ๋อมีคนละเนื้อ สีดำๆกับสีออก
ผิวไฟทองแดงผิวไฟกับทองแดงลมดำ
ทองแดงผิวไฟกับทองแดงลมดำสองร้อยรวมส่งเหรอ
สองร้อยรวมส่ง
เล็กมากนะครับนี่เป็นเป็นพระนาคปกเล็กๆ
สองร้อยรวมส่ง ต่อไปรุ่นห้าแชะ
รุ่นห้าแชะอ๋อรุ่นนี้มีประสบการณ์เหรอ
ลงยาเนื้อมีประสบการณ์ห้าแชะ
รุ่นนี้มีประสบการณ์ห้าแชะ นี่เท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ห้าแชะก็สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่งนะครับ รุ่นห้าแชะนี่คือ วัตถุมงคลของหลวงพ่อทองนะครับ
มหาโชควัดบ้านไร่
วัดบ้านไร่ใช่ไหม อืม
ศิษย์หลวงพ่อคูณ
ไปวัดไอ้หลวงพ่อคูณก็ไม่ได้เข้าไปกราบเลยยังท่านยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่เพิ่งได้เจ็ดสิบสอง
อืม เคย
มหาโชค
รุ่นมหาโชคอ่ะ
มหาโชคลาภเต่ามหาโชคลาภรุ่นสอง
อ๋อเขามีเต่าด้วยเหรอ
รุ่นมีประสบการณ์รุ่นสอง
อืม นี่สูงไหมราคานี้เต่า
ราคาสี่ร้อยรวมส่งครับ
อืมแต่เต่าเขาก็ทำ ทำเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับนี่เป็นลักษณะนี้นะไม่เหมือนเต่าหลวงปู่หลิวนะนี่ คนละอย่าง นี่เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่งนะครับเต่าหลวงพ่อทองนะครับเต่า
ต่อไปเหรียญรูปไข่ครบหกรอบ หลวงพ่อทอง
เห็นรูปไข่ครบหกรอบหลวงพ่อทอง
ลงยาเอาวะ ว่าก้าลงยาน้ำเงิน
อืมนี่เท่าไหร่นี่เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
สี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่ง
ครับ
นั่งพานชนะมาร
นั่งพานชนะมาร
ชนวนผิวลง
โอ้ดีสวยออกแบบได้สวยมาก รุ่นนี้เท่าไหร่นั่งพานนี่หนักมากเลย
นั่งพานนี่สี่ร้อยรวมส่ง
เนื้ออะไรทำไมมันหนักจัง
เนื้อชนวนลุง
สี่ร้อยรวมส่งนะครับ
ต่อไปสร้างบารมีหกห้า
รุ่นสร้างบารมีหกห้า
ล้อพิมพ์หลวงพ่อคูณสร้างบารมีหนึ่งเก้า
ล้อพิมพ์หลวงพ่อคูณนะครับ
แบล็คโรเดียม
นี่เท่าไหร่นี่
สี่ร้อยเหมือนกันครับ
สี่ร้อยโอ เป็นหลวงพ่อคูณเหรอหรือหลวงพ่อทองแต่ทำคล้ายๆใช่ไหม
หลวงพ่อทอง คล้ายๆหลวงพ่อคูณพิมพ์ สร้างบารมีหนึ่งเก้า
พิมพ์ อ๋อ
อันนี้เป็นของหลวงพ่อทอง
รุ่นบารมีทองพันล้าน โอ้นี่สีทองเลย ด้านบนเป็นหลวงพ่อคูณเหรอนี่
หลวงพ่อคูณ
อืม นี่เท่าไหร่รุ่นนี้
สี่ร้อยรวมส่งเหมือนกันครับ
สี่ร้อยรวมส่ง
ต่อไปเป็นรุ่นท็อปรุ่นท็อป
ก็ถือ ถือว่าราคาไม่สูงมากนะ
สมปรารถนา
นี่รุ่นท็อปเหรอรุ่นคนนิยม โอ้มีตอกโค้ด
นั่นไข่สมปรารถนา
ตอกโค้ดตัวนี้ นี่เท่าไหร่รุ่นนี้ รุ่นท็อป
รุ่นนี้ พันห้า
พันห้าเลย
ครับพันห้า
อื ม
รุ่นท็อป
รุ่นนี้เป็นท็อปยอดนิยม อืมพันห้าเฉพาะรุ่นนี้พันห้านอกนั้นก็ประมาณ
ทองแดงผิวไฟ
เป็นเนื้อผงของหลวง
เนื้อผง
หลวงพ่อทองนะครับนี่
คล้ายๆดวงเศรษฐี คล้ายดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุน เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันพระผง
นี่เท่าไหร่อ่ะเนี่ยเนื้อผง
เนื้อผงแปดร้อยครับ
แปดร้อยเหรอเนื้อผง ผมนึกว่าเนื้อผงจะถูกกว่านี้ อ๋อเป็นรุ่นที่เขานิยม
นิยม ดวงเศรษฐีเงินไหลมา
นี่หลวงพ่อทองวัด เอาเขาอยู่วัดสระแก้วหรือวัด หลวงพ่อตอนสร้างอ่ะ
วัด วัดไอ วัดนี้สร้าง
อ๋อวัดนี้สร้างแต่ตอนนี้เขาอยู่วัดไอ้
วัดนี้สร้าง อยู่วัดบ้านไร่
บ้านไร่
รุ่นแรกของท่านก็อยู่วัดพุทธบาทเขายายหอม
อ๋อ
ชัยภูมิ
แต่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณ
ลูกศิษย์หลวงพ่อคูณเป็น เป็นคนจานเหรียญให้หลวงพ่อคูณนะครับ
อ๋อสมัยนั้น
สมัยนั้นเป็นศิษย์
อืม
ในดวงเศรษฐี
นี่ดวงเศรษฐี
รุ่นแรก
นี่เท่าไหร่อ่ะดวงเศรษฐี
ดวงเศรษฐีสี่ร้อยรวมส่ง
สี่ร้อยรวมส่ง
ปิดตา
พระปิดตา
ต่อไปเป็นพระปิดตา
หลวงพ่อทองเหมือนกัน
หลวงพ่อทอง
อืม
นี่หลาย
นี่เท่าไหร่หลวงพ่อทอง
พระทองนี่ก็สามร้อยครับสามร้อยพระปิดตา
อ๋อสามร้อยนะครับอืม
นี่อยู่
สามร้อย
สามรุ่น
ปิดตามีอยู่สาม
หลวงพ่อทองปิดตา
มีอยู่สามนี่เท่าไหร่เนี่ยปิดตาเนี่ย
เหรียญละสามร้อยรวมส่ง
อ๋อสามร้อยรวมส่งนะครับปิดตานะครับนี่ปิดตา
ตา
นี่ปิดตามีอยู่สี่เหรอ
เหรียญ มีสี่เหรียญ
มีสี่สี่
เหรียญนี่มีพลอยเสกเยอะเลย
อืมมีพลอยตรงนี้ครับผมสี่ร้อยรวมส่งใช่ไหมปิดตา
สี่ร้อยสามร้อยรวมส่งปิดตา
อ๋อสามร้อยรวมส่งนะปิดตา ปิดตาสามร้อยรวมส่งนะครับ เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากได้ก็ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ